สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางนะคะผลวิเคราะห์หรือตัวเลขมาจากสถิติความน่าจะเป็นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะส่วนคลิปนี้นะคะ มีสูตรเลขวิ่งล่างนะคะ เดินดีนะคะ18งวดไม่เข้าแค่4งวดนะคะต่อเนื่องมานะคะก็แอดดูแล้วว่ามันน่าจะไปต่อได้อีกนะคะก็เลยทำการนำเสนอให้ผู้ชมได้รับชมกันแล้วก็เผื่อใช้เป็นแนวทางได้นะคะก็คือเลขนะคะก็คือเนี่ย ก็เข้ามานะคะตั้งแต่งวด1มีนาคมนะคะพ.ศ. 2063 ก็คือปีนี้นะคะ 2563 ก็เข้ามานะคะเข้ามาเรื่อยๆนะคะเข้ามาให้ดีมากนะคะ ก็ แอดก็เลย เอามาแบ่งปันนะคะให้ผู้ชมได้ชมกันและนำไปใช้เป็นแนวทางได้นะคะ สำหรับ มันก็เข้าต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะคะสำหรับงวดนี้มีเลขอะไรเรามาชมสูตรกันก่อนนะคะว่าเราใช้วิธีไหนคำนวณนะคะ เราก็จะใช้นะคะ เราจะใช้ หลักรางวัลนะคะงวดก่อนหน้านี้นะคะตั้งนะคะทั้งเลขข้างบนและเลขล่างเลยนะคะก็ใช้หมื่นบวกพันนะคะ จะใช้ หมื่นบวกพัน และใช้หน่วยบนบวก10ล่างนะคะเป็นแถวที่1นะคะ ค่ะเรามาดูอันนี้เลยนะคะว่า ทำไมงวดนี้ถึง เข้านะคะ หมื่นบวกพัน3บวก7เท่ากับ10ใส่0นะคะ หน่วยบนบวก10ล่างนะคะ3บวก5เท่ากับ8ใส่8นะคะ ต่อไปแถวที่2นะคะ แสนบวกร้อยนะคะ แสนบวกร้อย8บวก8เท่ากับ16ใส่6ค่ะ ต่อไป10บนบวกหน่วยล่างนะคะ9บวก9เท่ากับ18ใส่8ค่ะ จากนั้นนะคะเรานำเลขที่เราได้นะคะมาเรียงนะคะเรียงลงนะคะ เรียงเป็นแถวตรงอย่างนี้นะคะ เราจะใช้เลขแถวล่างนะคะเป็นตัวที่1นะคะก็คือใช้ หลักนี้นะคะเป็นเลขตัวที่1 6นะคะเราก็ตั้ง6 0เป็นตัวที่2นะคะเราก็มาตั้งเรียงลงมาคือ2 ตัวที่3คือ8นะคะตัวที่3คือ8เราก็วาง8ตัวที่4คือ8เราก็วาง8นะคะก็ง่ายๆแล้วคือเรา อันนี้คือที่1ใช่ไหมคะที่2ที่3ที่4ค่ะเรียงขึ้นไปลงมาขึ้นไปอย่างนี้นะคะ จากนั้นเราก็ทำการบวกตัวที่1บวก 6บวก1นะคะบวก1เป็นตัวเลขคงที่นะคะและบวกย้อนลงนะคะลงมานะคะ บวกไล่ลงมาเลยนะคะ6บวก1เป็น7เป็น8เป็น9เป็น0 0บวก1เป็น1เป็น2เป็น3เป็น4 8บวก1เป็น9เป็น0เป็น1เป็น2 8บวก1เป็น9เป็น0เป็น1เป็น2นะคะเราจะใช้ช่องนี้นะคะช่องนี้เป็นตัวเลขวิ่งล่างของเราที่สูตรให้มานะคะก็คือเราจะนับจากแถวที่2นะคะเข้าไป1 2แถวที่3เข้าไป1 2นะคะเราจะใช้แถวที่2กับแถวที่3นะคะนับ1 2 1 2นะคะจะได้เป็นตัวเลขวิ่งนะคะของเลขล่างของเรานะคะเพราะฉะนั้น อันนี้เลขวิ่งล่างของเราก็ได้0889นะคะเราก็ได้0889นะคะผลที่ออกงวดถัดไปนะคะรางวัลที่1ออก286051ข้างล่างออก38นะคะเพราะฉะนั้นเราถูกนะคะ เพราะว่าสูตรให้0889นะคะงวดถัดไปก็เช่นกันนะคะทำแบบเดียวกันนะคะ ค่ะ นี่ก็ถูกนะคะถูกต่อเนื่องมานะคะ เรามาดูสูตร ที่ ให้งวดนี้ว่าสูตรให้เลขวิ่งล่างเลขอะไรนะคะ ทำการบวกนะคะ หมื่นบวกพันนะคะก็คือหมื่นบวกพัน นะคะ หมื่นบวกพันนะคะ ก็คือ0บวก0เท่ากับ0แล้วก็ หน่วยบนบวก10ล่างนะคะ4บวก8เท่ากับ12ต่อไปหลักแสนนะคะทำการบวกกับหลักร้อยนะคะ1บวก9เป็น10ใส่0วางไว้ ต่อไปหลัก10บนบวกกับหลักหน่วยล่างนะคะ10บนบวกหน่วยล่าง9บวก4เป็น13เราจะนำตัวเลขตรงนี้นะคะมาวางเรียงลงตรงนี้นะคะ โดยใช้ตัวเลขที่1ก็คือเลข0นะคะ ใช้ตัวเลขที่2ก็คือเลข0ตัวเลขที่3ก็คือเลข3ตัวเลขที่4คือเลข2ตัวเลขที่3ตัวเลขที่4นะคะ เป็นสังเกตว่าจะเป็นทะแยงขึ้นลงขึ้นนะคะ จากนั้น เราก็ทำการนับถอยหลังนะคะนับนะคะบวกนะคะ0บวก1เป็น1 1นับลงมาเป็น2เป็น3เป็น4อันที่2ก็0บวก1เป็น1 1นับลงมาเป็น2เป็น3เป็น4ต่อไป3นะคะบวก1เป็น4เป็น5เป็น6เป็น7ต่อไปตัวเลขสุดท้ายนะคะคือ2นะคะบวก1เป็น 3 4 5 6ค่ะเราก็จะได้แล้วนะคะตัวเลขนะคะที่เราจะนำไปวิ่งล่างในงวดถัดไปนะคะคืองวดที่จะ ออกในวันที่16ธันวาคม2563ของเรานะคะเพราะงั้นสูตรให้นะคะ สูตรให้วิ่งนะคะล่างนะคะ คือเลข0 2 3ได้ตัวเลข3ตัวนะคะ ใครชอบก็ลองจัดดูนะคะ มีเปอร์เซ็นต์ที่จะเข้านะคะงวดนี้นะคะ ค่ะมาดูงวดที่66146นี้ก็เข้านะคะก็คือเลขล่างออก84ใช่ไหมคะสูตรก็มีเลข8นะคะสูตรให้9 7 2 8งั้นงวดนี้เราก็มีเลข8นะคะ ค่ะงั้นก็ถูกไปนะคะงวดนี้ก็รอผลนะคะ รอผลนะคะงวด16ธันวาคมนะคะ63นะคะ ถ้ายังไงก็ลองจัดดูนะคะใครที่ ดูสูตรนี้แล้วนะคะก็ใช้เป็นแนวทางนะคะ ก็ใช้เป็นแนวทางสำหรับซื้อสลากกินแบ่งนะคะ ถ้าแอดมีสูตรหรือว่าอะไร ดีๆแอดจะมานำเสนออีกนะคะช่วยฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะสวัสดีค่ะ